น้องรักเลยหายดีแล้วจ้า เดี๋ยวกินยาวันนี้หมดยาก็ไม่ต้องกินแล้ว หมอบอกว่าให้กินให้หมดขวด จะได้ฆ่าเชื้อ เพื่อนๆเคยถามค่ะว่ารักษายังไงโรคท้องโต ก็บอกเพื่อนๆไปครั้งหนึ่งค่ะ บอกในข้อความว่า คลินิกสัตว์ค่ะ ขวดนี้380น้องหายค่ะ ท้องโตคือโรคตับ ชาวบ้านเรียกท้องมาร คนปัจจุบันหมอเรียกโรคตับจ้ะ ตับโต น้องจะไม่ฉี่ ตอนนี้ฉี่คล่องอึคล่องหายแล้วหลับสบาย สุขภาพดีแล้วน้องก็หลับสบายลมพัดเย็นๆด้วย รักเลย รักเลย <laughs> รักเลย หลับแล้วเหรอครับลูก สวัสดีครับเพื่อนๆ สาระน่ารู้ค่ะ